สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี เกม pubg Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี แอท topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
ถึงหรือเปล่าเนี่ยบ้านบวกไม่ถึงก็ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
Yum, yum, yum.
ตาเอ๋ วันแมนใช่ไหม
Oh, yeah.
เสียงอะไรเนี่ย โวะ ฝั่งโน้นมีคนด้วย ไม่เพื่อนแตกอ่ะ ไปไหนจะหนีไปไหน โดดเกาะ <laughs> โอ้ยเบอร์สองแห้งอย่างเงี้ยอ่ะ สวัสดีคุณกีตาร์ครับขอบคุณยี่สิบดาวครับขอบคุณมากครับ อืม มีหนึ่งพันพอดีเลย ดูก่อนว่ากล่องไหนมี สโคปไกลมั่ง คูณสี่ เล่นคูณสี่ก็ได้มีคนขอมีคนขอให้เล่นนะ ปรับใจโลแป๊บ
Yum, yum, yum.
คูณสี่คิมเล่นสองร้อยเจ็ดสิบห้านะใจโล เฮ้ยคิวฟรีว่ะ ของใครไม่รู้ ไปกันเถอะ เขาวิ่งออกข้างหลัง เร็วรีบไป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  จังหวะที่เขาโล่งๆนี่แหละถึงเวลาที่เราจะต้องพังงาด สวัสดีคุณดอนครับสวัสดีครับ เฮ้ยไม่ไป ใครบอกไป ได้ยินเสียงด้วยเหรอ ฮะได้ยินเสียงด้วยเหรอ ทำไมหมดตี้วะเนี่ย ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ <laughs> กลับมาดิฮุกฮุก โล่สองอันไม่น่าพอเก็บเพิ่ม คือไม่ต้องออกไปไหนเฮ้ย มาจากไหนกันเอ่ย โอ้ยแล้วจะข้ามยังไงล่ะทีเนี้ยรอบเนี้ย สโมกก็ไม่มี แต่ว่ามีรถกระบะ มุมโคตรดีอ่ะ สวยงาม หมดหรือเปล่า โอเคเหลือสาม วิ่งฝั่งโน้นนะ มันมีนอกวงอีกไม่ใช่เหรอ เอาไปละ ตาย โอเคเหลือสองคน เขาน่าจะเจ็บวงอ่ะ <laughs> เฮ้ย ระเบิดไม่มี ไม่น่าจะรอด เฮ้ยทำไมเห็นทะลุอ่ะ ไม่น่าจะรอดจริง รอดยากนะ ไอ้ยะ ไม่ใช่ว่าจกปืนแล้วยิงนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อยเปล่า ต่อยเปล่า ต่อยกัน ปั๊มยาก่อน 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 ได้ยินเปล่า ได้ยินไหม ได้ยินไหม ต่อยกัน เขาทำอะไรอะทุกคน เอ้า คิดไม่เข้าใจว่ะ เออ ปั๊มยา แล้วก็ต่อย มา มา <laughs> มา มาต่อยเลยมา เอามาดิ มาดิ มาดิ โอ้ย เสียเวลาเนี่ย เขาให้ทำอะไรอ่ะ คิดว่าไม่ใช่คนไทยแน่เลย หรือว่าเขาจะเล่นลิ้นวะทุกคน ดูดูดู หรือว่าเล่นลิ้นเปล่า มาดิ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างง้างปืนนะ เออ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่คนไทย ก็ว่าอยู่ ปั๊มยาแข็ง <laughs> ไม่เอาอ่ะ ต่อยเลย